โคตรละ ปรุงก่อนมานี่ ปรุงมาฝากก่อน หอมบัว อุ้ย สุขสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามและรับชมสบายดีตอน เช้าๆทุกคนเลยเช้ามื้อนี้ก็ฝนแห้งเลยนะ แห้งตกนะเมืดมือจากจากคอยก็กำลังคอย ตกมาเลยเลยบ่มีมือหยุดบ่มีมือเศร้าทุกคน แต่แรงว่านนี่ก็ ค่อยกระหมานทุกคนเลยนี่ เป็นนกกระตุ้งหรือนกไอหลุมทุกคน ห้องตุ้งตุ้งตุ้งเคอเฮินเขานี่ ก็เลยไปซอยเอา ได้แต้มหนึ่ง เดี๋ยวชีพาพ่อแม่พี่น้องลาบนกกระตุ้งหรือว่าก้อยนกกระตุ้งทุกคนเลย มา ลุยกันเลย เฮินคอยพัดมัน ค่อนข้างที่จะเป๊ะๆนิดหน่อยนึง อย่า ไปเฮ็ดกินอยู่เฮินเขา มาเช้าแล้วแม่ค่อยเนี่ยอยู่ ได้สองโตวานนี่นะทุกคน ตอน ประมาณห้าโมงก็ได้แต้มหนึงแล้วก็สุด ตอนค่ำๆนะพอดีน้าสาวเอิ้นบอก แล้วก็ไปได้ช่อย ที่ได้สองแต้ม นกกระตุง จักตัวผู้จักตัวแม่คือสิเป็นตัวผู้นั่นแหละ เห็นว่าว่า ตัวผู้เอิกนี่ปกติมันต้องดำ นี่บ่ดำลาย คือสิแม่นตัวผู้ยังน้อย ต้มน้ำมันนึงเลย เดี๋ยวมันฟดก่อนจะค่อยโลเอา มันจะลกคนสบาย มันนึงอ่อละ โลก่อนเง่งก็มัน เป็นโกง จัดการโลก่อน ต้มโลกก็ได้เลย มาจี้ก่อนมัน เอาหุ่นน้อยมันออก น้ำกระชุ่ม ลองเบิ่งวิธีใหม่ทุกคนเดี๋ยวมาต้มก่อน ต้มให้มัน ให้มันสุกก่อนแล้วจะเอามา ค่อยเอามาฟัก ลองเบิ่งวิธีใหม่ก่อน นี่เขาว่าว่าคัก โคตรละ ปรุงก่อนมันนี่ ปรุงมาฟักก่อน เรื่องตัวละกุ้งนะ อยู่ในใต้แล้วทำไม
อืม
โอ้โห
ที่จะตู้ได้เลยครับมันคือหลังมัน
โอ้ยต่ำก้อนนี่กระดูกมัน ซีนปนกระดูก ตัวนั้นซีนสด <laughs> เฮ็ดกินน้ำเฮานี่เลิกกับเครื่อง ไซนี่โอ้กระทึกลงแล้ว คือจะส่งมาพอเนาะ เล็กน้อยกินน้ำเด้ กินจะส่งมา ซอยเลย เอาไว้อย่างนี้ ปั้นก็ได้ เดี๋ยวกินดู ดูครับ เฮ้ยเฮ้ย นักเลงไงใช่ไหมฮะ
อ้าวอ้าวอ้าวไปดูอีนี้
นักเลงนี่ใช้เก่งนะเฮ้อ น้องเอิญหายเฮ้ยเด้ หายเก่งนะ
ไปหาไอ้ปืน
เฮ้อ มาพี่ดูคนเก่งนะมาพี่ดู อยู่ชิโร่ อย่าไปว่ายาแล้ว อยู่ชิโร่คนเก่งนะ ใช้คนเก่งนะใช้อยู่ใช้ สิไข่ อ่าเรียบร้อย อันนี้คือ ผักบัวแล้วก็ หอมลาบ ผักบัวหอมลาบใส่ลงไป ซอยลงไป หอมบัว อุ้ย หูหะมัน คือ ถ้าแม่เพิ่นกิน ปลาแดกบ่ได้ ชูรส เกลืออยู่ใส่โอ้เกลืออยู่นี่ ข้าวคั่ว สดสดฮ้อนๆเลยข้าวคั่ว อืม บริคันได้รอบนี้เลย ใส่น้ำน้อยนึง ซีมก่อนทุกคน มันจะเป็นอะไร มา หล่นบึกคักแล้วบัดนี้วงน้อยๆหล่น คอยจิ้มจิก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  เบิกซีมก่อนทุกคนเด้อ สุดยอดทุกคน หักอะไรกันเลย ร้อยทุกคนเลยแต่งอยู่พอกินกันนี่ตัวนี้เฮ้อเก่าแม่ครับข้าวน้าสาวตัวนี้ค่อยมากินกับครอบครัวไปทุกคนมาหากินข้าวกินน้ำน้ำกัน ขายมาฝนตลอดว้าว การอยู่มาพี่มาการกัน แข่งฝนเลยได้ โอ้ยอย่าความว้าอย่างน้อยนึง แล้ว ตรง อืม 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 ปุกปุ้ยมุกดาแม่กินมากินข้าว มาเด้อมาเด้อ อืม สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ แซ่บไอ้ ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนเลยอ่ะถือว่าก้อยก็กินข้าวกินน้ำก็ถือว่าอิ่มไปที่ให้ม้อยแล้วทุกคนเลย ว่าจะไปหาอยู่หากินก็ไปก็บ่ได้มื้อนี้นะฝน บ่ละแห้งก็บ่แห้งพอแต่นี้อยู่นี่เลย ทีมงานเราโทรหาว่า พากันขึ้นป่าก็ฝนในนี่ทุกคน เครื่องของกับทะเกม ท่านได้แล้วเป็นไหหน้าตะกร้ากันมีท่านได้ ปานกันให้กันหน้าไว้เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ สิได้ จบไว้แต่ตอนนี้ซะก่อนก็ขอขอบคุณเจอใน เอฟ ซี ที่ติดตามและรับชมวิดีโอนี้แต่ต้นจบเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้า ปัจจุบันที่ภาพไปข้างเลย ฝากติดตามไว้ด้วยทุกคนเด้อ